ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของข้อมูลทางวิชาการเนี่ย ยังไม่มีข้อมูลไหนสนับสนุนว่าสมุนไพรเนี่ยสามารถรักษาเรื่องของต่อมลูกหมากโตได้นะครับก็มีคนพูด ถึงเรื่องของอาหารเสริมหลายๆตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นเมล็ดฟักทองคือเมล็ดฟักทองเนี่ยเคยมีข้อมูลว่าลดเรื่องของการอักเสบของตัวต่อมลูกหมากได้แต่ว่าในเรื่องของงานวิจัยเชิงลึกเนี่ย ยังไม่ได้มีผลที่ชัดเจนว่าสามารถลดการอักเสบหรือว่ารักษาเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากกรณีของการดื่มชาเขียวเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการเพิ่มการขับปัสสาวะผมว่ายิ่งอาจจะทำให้เรื่องของอาการของต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมากขึ้นนะครับมะเขือเทศเนี่ยมีเรื่องของสารไลโคปีนนะครับมีคนพูดถึงว่ามีการป้องกันเรื่องของ การเกิดเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากในช่วงหนึ่งนะครับแต่ในเรื่องของงานวิจัยเชิงลึกเองเนี่ยก็ไม่ได้รักษาเรื่องของต่อมลูกหมากโตครับผมคือถ้าสมมุติว่าเรามีเรื่องของอาการที่ผิดปกติในเรื่องของปัสสาวะซึ่งลำบากปัสสาวะบ่อยปัสสาวะไม่พุ่งนะครับหรือว่าแสบขัดอะไรเงี้ยหรือมีปัสสาวะเป็นเลือดเนี่ย ควรมาตรวจหรือว่าพบแพทย์มากกว่านะครับดีกว่าจะไปซื้อเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยมาทานหนึ่งก็คือราคาแพงสองเนี่ยอาจจะมีผลต่อการรักษาเนี่ยซึ่งไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไป รักษาด้วยการซื้ออาหารเสริมมาทานเนี่ย เราอาจจะเสียโอกาสในการรักษาหรืออาจจะทำให้ตัวโรคเนี่ยเป็นมากยิ่งขึ้น ผู้ชายซึ่งอายุเกินห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาส ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการผิดปกติอย่างที่ผมได้กล่าวมานะครับโดยวิธีของของการป้องกันเองเนี่ยคือเราอาจจะมีการมาตรวจสุขภาพทุกปีนะครับสิ่งที่ เรากลัวก็คือกลัวเรื่องของการเกิดเรื่องของมะเร็งของต่อมลูกหมาก นะครับเพราะว่า มะเร็งของต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมะเร็งซึ่ง มีความรุนแรง ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีอาการที่ผิดปกติอย่างที่ผมบอกมาเนี่ยก็ต้องรีบมาตรวจกับแพทย์นะครับเพื่อจะได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและถูกวิธีต่อไปครับผม
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล